การถ่ายรูปสำคัญขนาดไหนเรียกว่าสำคัญเป็นเบอร์หนึ่งของการทำเค้กสามมิติเลยนะคะ วันนี้จะมาเยี่ยมชมสตูดิโอของ Vega Diva นะคะ ว่ามีเคล็ดลับ มีส่วนประกอบหรือมีอะไรบ้างวันนี้วันจะแนะนำให้อย่างละเอียดเลยค่ะสำหรับคนที่ทำเค้กแล้วอยากถ่ายรูปเค้กสวยๆได้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เลยค่ะ นอกจากรูปเค้กในสตูแล้วนะคะ การถ่ายรูปส่งลูกค้าก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ เราจะได้ให้ลูกค้าดูว่างานเนี่ยมีจะต้องแก้หรือเก็บความเรียบร้อยอย่างไรบ้างนะคะ วันจะแบ่งฉากออกเป็นแบบนี้ถ่ายด้วยมือถือส่งให้ลูกค้าก่อนนะคะ แต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ มันอยู่ที่การถ่ายในสตูค่ะ นี่คือกล้องที่วันใช้นะคะ Canon อาร์ พี ค่ะ จริงๆเป็นกล้องที่ basic มากนะคะ เพราะวันนี้ซื้อมาก็ตั้งนานแล้วนะคะ ตอนนั้นน่าจะราคาประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้ว เป็นเลนส์แค่เลนส์ fix ค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ ตัวตู้เก็บความชื้นค่ะ คือวันเนี่ยเคยใช้กล้องแล้วเก็บแค่ในกระเป๋ากล้องใช่ไหมคะ แต่อากาศเมืองไทยมันชื้นชื้นชื้นมากๆนะคะ ทำให้กล้องเนี่ยทั้งเซ็นเซอร์เสียขึ้นราก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นตัวกล่องเก็บความชื้นสำคัญมากนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยตอนนี้ก็จะมีตั้งแต่ประมาณพันกว่าบาท สามพัน หรือว่าแบบตัวใหญ่หน่อยนะคะ จะเป็นตู้ใหญ่ก็แบบ เก้าพัน ก็มีนะคะ อย่างอันนี้วันก็ได้มาจากงานขายกล้องนะคะ ที่วันซื้อกล้องตัว Canon อาร์ พี อันนี้เลยค่ะ ทุกครั้งที่ถ่ายนะคะ วันจะ set setting ให้เป็น manual แบบนี้ค่ะ เมื่อก่อนตอนที่เค้กเรายังไม่ใหญ่ไม่สูงไม่เยอะวันก็ใช้กล่องถ่ายรูปแบบที่เขาใช้ใช้กันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไม่แพงมาก แล้วก็สามารถจะถ่ายได้สวย แต่ข้อเสียของมันก็คือแสงที่ออกมามันจะค่อนข้างจ้านะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่เหมือนแบบนี้ที่นุ่มๆ แบบนี้ที่นุ่มนะคะ เป็นแสงจากสตูดิโอของเรา มาดูกันบ้างค่ะว่ามันมีไฟแบบไหนบ้างเป็นส่วนประกอบนะคะ ไฟที่วันใช้ก็มีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ โดยแบ่งเป็นตัว softbox เนี่ยกลมๆแบบนี้นะคะ สอง อัน แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าไฟต่อเนื่องนะคะ อีก สาม อันด้านหลัง ซึ่งวันจะถอด softbox ออก อันนี้เป็นเทคนิคแล้วแต่คนนะคะ แต่วันลองของวันแล้วเนี่ย วันชอบให้มันเป็น ห้า ตำแหน่งนี้ ด้านบน ด้านขวา ด้านข้าง อันนี้วันแนบราคามาให้ดูนะคะ ว่าซื้อใน Shopee หรือ Lazada ได้เลยนะคะ ซึ่งไม่ได้แพงมากค่ะ มาดูรายละเอียดกันค่ะ นี่ก็คือเวลาวันถ่ายนะคะ วันก็จะใช้ที่ตั้งบ้าง ไม่ว่าจะเป็นตัวคัพเค้ก ตัวเค้กใหญ่ วันจะใช้สตูดิโอตัวนี้เป็นหลักในการถ่ายทุกครั้ง แต่จะไม่ถ่ายทุกเค้กนะคะ วันจะเลือกเฉพาะเค้กที่น่าสนใจ และไม่เคยทำมาก่อน อย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็เป็นเค้กของศิลปินสองท่าน ซึ่งวันเลือกที่จะมาถ่ายเก็บไว้ลงทำไดคัต เก็บไว้ลงสื่อทำเว็บทำโฆษณานะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ค่ะที่วันใช้ในการวางคัพเค้กวางเค้กนะคะ จะลองมาดูวิธีการใช้กันค่ะ และตัวฉากก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ วันจะลองโชว์ให้ดูนะคะว่า mood and tone เวลาฉากเราเปลี่ยนสีเนี่ยเป็นยังไง แบบนี้เลยค่ะ แต่ละฉากแต่ละโทนสีก็จะเหมาะกับฉากการถ่ายแต่ละอย่าง เค้กปั้น เค้กบีบครีม ชีสเค้ก ขนมปัง หรือว่าเป็นเค้กอาหารแบบเหมือนก็ทำได้แบบนี้เลยค่ะ